เห็น Dyson เขาออก PencilVac ใหม่ก็ต้องจัดมาเลยเครื่องดูดฝุ่นที่ดูหน้าตาเป็นแท่งแบบนี้นะครับ
กับ
มาพร้อมอุปกรณ์เสริมหัวดูดเฉพาะจุดแล้วก็หัวดูดพรม
แบบ
เมื่อเริ่มใช้งานก็จะพบว่าเครื่องใช้งานได้ดีเลยนะครับ มีไฟส่องทั้งสองทางเลย สามารถที่จะดูดฝุ่นได้สะอาด โดยเฉพาะบ้านที่เลี้ยงแมวอย่างบ้านของเอเห็นเครื่องเล็กแบบนี้เนี่ยจริงๆดูดได้ดีเลยนะครับ แล้วก็เราจะจับตรงปลายแบบนี้เวลาใช้งาน แต่ถ้าจับไปนานๆก็แอบมีเมื่อยมืออยู่นะเนี่ย ตรงหัวเนี่ยสามารถหมุนได้รอบแบบนี้ทำให้เคลื่อนไหวได้ค่อนข้างสะดวกเลย แบตเตอรี่เขาเคลมว่าอยู่ได้ประมาณ สามสิบ นาที แต่จากการใช้จริงจะได้ ยี่สิบ นิดๆเองนะครับแน่นอนสำหรับเครื่องนี้เนี่ยจุดเด่นของเขาก็คือการเข้าซอกที่สามารถเข้าตามมุมได้ค่อนข้างละเอียด
ผม
อันนี้จะเป็นหัวดูดพรม ซึ่งขอติว่าหัวเล็กเกินไป เวลาทิ้งฝุ่นเอาหัวออกแบบนี้นะครับ แล้วก็เราก็จะดันเจ้าถังเก็บฝุ่นที่ซ่อนอยู่ตรงบริเวณด้ามจับนะครับ ดันลงไป มือก็จะไม่เปื้อนเลย วิธีนี้ก็สะดวกได้อีกแบบหนึ่งแต่แอบถังเล็กไปนิดนึงนะเนี่ย ส่วนถ้าให้เทียบกับเครื่องดูดฝุ่นรุ่นเก่าอย่าง วี สิบสอง ต้องบอกว่าดีกันคนละแบบนะ วี สิบสอง ก็ใช้งานได้สะดวกที่สำคัญเลยสามารถดูดเฉพาะจุดถอดด้ามยาวออกมาใช้งานแล้วสะดวกคล่องตัวมากกว่ามากๆเลย เพราะว่าถ้าเป็น PencilVac เนี่ยจะต้องถือด้ามยาวๆแบบนี้แล้วก็ดูดเฉพาะจุด ซึ่งมันค่อนข้างเกะกะมากเลยนะครับเนี่ยถ้าให้สรุปง่ายๆเนี่ยแฟน Dyson อย่าเพิ่งงอนนะ ถ้ามีเครื่องเก่าอยู่แล้วอย่าเพิ่งถอยเลยครับ แต่ว่าถ้ายังไม่มีก็จัด PencilVac FluffyCones ได้ถ้ารับราคาไหวนะ